สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มีคนถามว่าดูคลิปที่ไหนดูที่แอปฟ้าเลยค่ะทุกคน แอปฟ้านะคะกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะ เพจพร้อมเยอะมากทุกคนเพจจริงนะคะเพจจริง สี่จุดสอง ล้าน อืม คือตอนแรกอะมันมาเจ็ดโมงที่ผู้หญิงเล่าใช่ไหมคะมันมาเจ็ดโมงแล้วรอบนึงมาทวงเงินใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็มาอีกรอบนึงตอนเที่ยง แล้วผู้หญิงเขาก็เลยโอนให้ไป เก้าพัน บาทนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะวันนี้เรามาช่วยผู้หญิงนะคะที่อยุธยานะคะผู้หญิงหัวบุบนะคะ ถูกแฟนทำร้ายแฟนที่คบกันได้สี่เดือนนะคะทำร้าย คือแบบทำร้ายหนักเลยนะคะแล้วก็ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ไหวเขาก็เลยเลิกแต่ว่าพอผ่านไปสองอาทิตย์ใช่ไหมคะผู้ชายอ่ะ ก็มาละลานมาข่มขู่ที่หน้าบ้านผู้หญิงนะคะตามคลิปที่คุณกันลงในหน้าเพจเนาะเออ แล้วก็มีการทวงเงินค่าสินสอด เก้าพัน บาทนะคะแล้วก็ตอนที่ทำร้ายอ่ะผู้ชายอ่ะกระชากทองของผู้หญิงไปด้วยนะคะ แต่ว่าเงินที่ผู้ชายทวงอ่ะจะให้ผู้หญิงอ่ะโอนไป เก้าพัน บาทแต่ผู้หญิงก็โอนแล้วนะคะโอนไปเลย เก้าพัน แต่ว่าทองที่ผู้ชายกระชากไปอ่ะผู้ชายบอกว่าถ้าอยากได้คืนอ่ะให้ไปเอาที่ในบ่อ อย่างนี้อะค่ะ อืม ก็มีการปาขวดมีการขู่แล้วก็มีการปล่อยคลิปเอ้ยไม่ใช่ปล่อยคลิปเขาเรียกว่าอะไรส่งคลิปมา แบล็กเมล์ระหว่างที่เอ่อทวงตังค์อะค่ะคลิปตอนที่มีสัมพันธ์กันนะคะมีการตั้งกล้องแอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะสี่เดือน เป็นชายขับรถ ใช่ไหม เขาอ้างว่าเขา โยนทองลงบ่อค่ะเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าถ้าอยากได้คืนน่ะ ให้ไปเอาที่ในบ่อ ใช่ ใช่ค่ะมีการตั้งกล้องถ่ายคลิปก็คือผู้หญิงเขาไม่รู้นะคะว่าผู้ชายตั้งกล้องถ่าย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูจากทรงแล้ว ผู้หญิงบอกว่าเขากินทำอะไร
มาก็ตอนนี้นะครับ ทางท่านผู้กำกับชื่นชมท่านผู้กำกับเลยท่านผู้กำกับบอกวันนี้จบแน่นะครับ คือเอาเอาจริงแหละนะครับนะตำรวจอยุธยาฝีมือ นะฝีมืออยู่แล้วนะครับ นะก็เมื่อกี้เข้าไปพูดคุยนะครับกับทาง ท่านผู้กำกับแล้วก็ทีมงานนะเขาก็เร่งดำเนินการกันเต็มที่พูดคุยแล้วก็เอาส่วนที่ ตำรวจจะเร่งดำเนินการได้เนี่ยให้เลยแล้วก็ตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะลงพื้นที่แล้วนะครับนะตำรวจลงพื้นที่แล้วนะครับ นะมันน่ะเป็นไงอะฟิลชอบไปบ้านคนอื่นเขาใช่ไหม นะฮัลโหลทดสอบทดสอบอ่ะเสียงเสียงเสียง เสียง ทดสอบทดสอบ เดี๋ยวนึงเสียงเสียงแป๊บนึง อ่ะทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ โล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  ถอดอันนี้ เราต้องเก็บฟุตข้างในไหม เดี๋ยวทดสอบทดสอบฮัลโหลโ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 ลเสียงมายัง เดี๋ยวมาแล้วนะกิดกิด รบกวนนะครับพี่ โอเคเดี๋ยวไปสอบก่อน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมฝากรบกวนนักข่าวเขาจะขอเก็บภาพตอนเรานั่งหน่อยได้ไหมโอเคมา เดี๋ยวเก็บฟุตได้แต่ตัวน้องเขาไปสอบห้องนู้นนะแต่เก็บฟุตนั่ง มา ในห้องในห้องนี้ดิห้องนี้ดิ กลับก่อน น้องไปทำงานแล้วมั้งให้ไอ้ตำรวจเขาเร่งมาทำงานเดี๋ยวมั้ง เอาเป็นภาพแล้วก็เดี๋ยว แป๊บนึงนะเจ็ดทีพี่แป๊บ
เดี๋ยวมีช่วงบ่าย ช่วงบ่ายมีสพ
อ่ะไม่ได้นะถามได้นะ ไม่ได้นะ โหนกระแสเอาเปล่า
เอาเลยไหมครับพี่กันจะได้
อ่ามาเดี๋ยว ก่อนไปไหนอ่ะพี่ดินก็ได้
โอเค ผู้กำกับช่วยอัปเดตนิดนึงครับคดีนี้ครับหลังจากที่มีมาแจ้งความแล้ว
ได้ครับก็ ครับสืบเนื่องจากคดีเนี้ครับเอ่อน้องผู้เสียหายเนี่ยเราตรวจสอบแล้วว่า <coughs> มาแจ้งความกับเราเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมแต่ว่าเอ่อมาแจ้งในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งพนักงานสอบสวนผมเนี่ยก็ส่งตัวน้องผู้เสียหายเนี่ยไปไปตรวจไปพบแพทย์นะครับซึ่งผลแพทย์เนี่ยยืนยันมาแล้วว่าเอ่อตอนนั้นเรารับแจ้งว่าน้องเขายืนยันว่าถูกทำร้ายที่ต้นแขนแล้วก็ที่ก้นนะฮะซึ่งแพทย์ก็ยืนยันผลมาว่ารักษาไม่เกินสามวันแต่วันเนี้ยเราเพิ่งจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณกันนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือไม่ว่าจะเป็นเอ่อร่องรอยบาดแผลอื่นที่เกิดขึ้นก่อนหน้านะครับก็เรากำลังให้พนักงานสอบสวนสอบเร่งรัดสอบปากคำแล้วก็ให้ฝ่ายสืบสวนน่ะติดตามตัวเอาตัวมาดำเนินคดีส่วนว่าจะผิดข้อหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวอยู่ที่กระบวนการสอบสวนนะครับ ก็ว่าคิดว่าวันนี้น่าจะได้ตัวครับ
อืมอืม
ดูแล้วจะมีข้อหาอื่นไหมครับนอกจากทำร้ายร่างกายเพราะมีการข่มขู่ว่าจะปล่อยคลิปต่างๆด้วย
ครับก็เดี๋ยวให้สอบสวนเขาสอบปากคำน้องโดยละเอียดนะนะถ้าผิดข้อหาไหนก็ดำเนินคดีเต็มที่ครับ
อืม นะ โอเคนะ โอเคโอเค
ครับขอบคุณมากครับพี่กันขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับยินดีมากพี่ ก็ชื่นชมนะครับนะทางสภ.เมืองอยุธยานะครับนะก็ตำรวจมาทุกเคสจบทุกเคสครับที่นี่เร็วด้วยฝีมือ จบทุกเคสที่มาสามสี่รอบนะผมนะหลาย
ครับ พี่เก่งโทรมาแต่เช้าเลยครับ
ครับโอ้นั่นยอดฝีมือของแท้ เก่งมากเลยนะไปอยู่นครบาลนะ
ครับ
ในทีมนครบาลแบบโหประการหมดเลย เยี่ยม เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรอน้องสอบ นะแล้วก็เดี๋ยวตำรวจเนี่ยเขาลงไปทางบ้านตรงนู้นละ เดี๋ยวอาจจะหาข้อมูลทางแม่ของฝั่งเนี่ยผู้ก่อเหตุเดี๋ยวเผื่อคุยกับเขาหน่อยเพราะว่าวันนั้นน่ะเขา อยู่ในเหตุการณ์นะ ที่น้องเขาวิ่งหนีตายออกมา แม่ นะระหว่างรอไหม ได้นะ หรือเราจะหรือเราจะกินข้าวก่อน ฮะเอาเลยฮะต่อเนื่องอ๋อโหนกระแสเขาไลฟ์ลงไม่ได้ไง พูดพูดถึงสภ.อยุธยาสวยๆนะโหนกระแส คุณไปทั่วประเทศศัตรูคุณทั่วประเทศแล้วนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเอาไงแม่นะเดี๋ยวเราประสานแม่แล้วกัน โอเคโอเคครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
นะเดี๋ยวถือให้ก็ดี เดี๋ยวไปได้ นี่ประชุมกับทีมก่อนเดี๋ยว เฮ้ยเอา ฟันไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้รับทราบเพิ่มเติมนะครับก็เลยทำให้มีต้องมีการเข้า ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในชั้น ติดตามกันอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับ คือวันนี้ตำรวจก็กำลังสอบน้องกิ๊ฟอยู่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะคุณแม่ที่บอกนี้เป็นแม่ของนายคิงหรือเปล่าครับที่ว่า
แม่ของทางฝั่งคู่กรณีครับในฝั่งของผู้ชายซึ่งเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาเล่าเพิ่มเติมให้ผมฟังก็
อืม
น่าตกใจเหมือนกันเขาบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยแม่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่แม่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบรุนแรงขนาดนี้พอเห็นว่าเริ่มหยิบเหล็กขึ้นมา แม่เขาก็เลยเข้าไปห้ามแล้วก็ตัวผู้หญิงก็เลยวิ่งทะลุออกมา กับแม่นะของฝั่งคนก่อเหตุ
แม่ฝ่ายชายก็วิ่งด้วย
วิ่งด้วยต่างคนต่างวิ่งกันออกมาครับ นะก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังประสานนะไปที่แม่แล้วก็เดี๋ยวพูดคุยกันว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าแม่เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่นะนะเพราะว่าวันนั้นเขาก็ถือว่าเขาช่วยชีวิตลูกลูกไพออกมาแล้วนะแล้วก็วันนี้เขาก็คงไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้ก็เดี๋ยวเผื่อให้เขามาช่วยให้ข้อมูล นะครับ
แม่นี่โดนทำร้ายด้วยไหมครับ
ตัวแม่เนี่ยข้อมูลว่ายังไม่โดนนะแต่เหมือนแม่วิ่งออกมาด้วยกัน วิ่งออกมาด้วยกันนะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวให้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้ตัวน้องเขามาลงดีเทลอีกทีนึงนะแต่ วันนี้ผมดีใจมากเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นคลิปของโหนกระแส ที่ลงเนี่ยของไลโอ
อ่า <laughs> ทีมของเรา
ครับ มีอยู่ในเป็นฉากในรายการโหนกระแส
อ่า
ตัวการ์ตูนผมไม่ได้พูดสักคำเลยครับ
ไม่ไม่ได้พูด
นะครับ
ไม่แต่ว่าไม่ได้พูดแต่ว่าได้เปลี่ยนสีผมไง
มีคนแซวต่ออีกว่าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ลูกรัก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทนายแก้วเนี่ยได้ได้ใช้สูตรอัญชัน นะเขาทำผมเป็นเป็นป่าแล้วเขายังใช้อัญชันต่อ
เขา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 เททุกสูตรเลยนะฮะอืม
เขาเททุกสูตรนั่นไงเราเนี่ยไม่ได้พูดไม่ว่าอัญชันก็ไม่ได้ใช้ดูดิเห็นไหมบ่งบอกถึงความไม่เป็นลูกรักนะครับ แม่ดูดิน่าสงสารนะครับไปอยู่ในการ์ตูนยังน่าสงสารเลย
เขาอาจจะเตรียมบทไว้ใน
นะครับ
part ต่อไปก็ได้นะ
ครับก็เป็นบทใช้ความรุนแรงในรายการด้วยนะครับ
อืม
ไอ้ไอ้รอบนี้เออ
ฝึกฝึก
ไม่ได้พูดแต่เป็นการใช้ความรุนแรงในรายการอีกนะครับโอ้โหกันจอมพลัง <laughs> โอเคอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นรักกันรักกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวลงมารอข้างล่าง กล้องหน้าก่อนดีกว่า อ่ะยุทธยาครับ ทดสอบสัญญาณเสียงเอาเสียงหายอีกแล้ว ทดสอบทดสอบเสียง ฮัลโหล ด้านล่างในเสียงมีปัญหาอ่ะมายังเสียงมายัง เสียงมายังทุกคนมายัง ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วโอเคชัดเจนโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังติดต่อเดี๋ยวกิจเรียบร้อยไหม โทรหาเขาก่อนเลยก็ได้นะกิจคุยกับเขาก็เลยบอกแม่ครับเดี๋ยวพี่คือพี่อยากคุยด้วย นะ อ่าชัดนะโอเคมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ครับผมแซว อ๋อฮัลโหลเดี๋ยวนี้ฮัลโหลไม่ได้ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ดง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  ฮัลโหลกับดงดงนะครับนะอย่างนี้เมื่อกี้ผมแซวโหนกระแสครับนะก็เรื่องของรายการน่ะนะล่าสุดเนี่ยโหนกระแสเขาลงคลิปของไลโอ แม่มีเก่งพลังช้างมีมีพี่แก้วนะครับ แต่ด้วยความที่ไม่ได้เป็นลูกรักนะครับนะ ทุกคนเนี่ยมีบทพูดหมด ยกเว้นกันจอมพลัง นะเขาพูดกันเฮฮาเฮฮาเราไปเนี่ยเหมือน รับบทเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้อะนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นฉากของรายการโหนกระแสนะครับก็ไปอยู่ในรายการก็เห็นคลิปผมก็เอ้ยมันจะพูดเมื่อไหร่วะมันจะพูดเมื่อไหร่วะ ไม่มีพูดสักคำ นะครับแล้วเป็นรายการทอล์กแต่เอาผมไปไม่พูดสักคำนะครับแล้วก็เอาไปใช้ความรุนแรงในรายการนะคือเอาไปจับหัวใครก็ไม่รู้ไปโขกกระโต๊ะซึ่งจริงๆอะผมไม่เป็นแบบนั้น ทุกคนผมไม่ได้เป็นแบบนั้นครับผมสุภาพเรียบร้อย นะอันนี้อยู่ดีไป เอาผมไปไปไปเป็นก้อนหินต้นไม้ไม่พูดไม่ว่ายังเอาไปใช้ความรุนแรงในรายการอีกโอ้โธเอ้ย ผมจะไปยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลคุณหนุ่ม ฮัลโหล คุณโด่งดงมากเลยนะเนี่ยคุณทำคลิปออกมาผมนี่เป็นก้อนหินต้นไม้ นะครับ โอ้โหแล้วไม่มีบทพูดไอ้บทพูดไม่มีไม่ว่านะ ไอ้ตอนที่บอกว่าอะไรวะ มันมีสองสูตรใช่ไหมมีสองสูตรมันมีสูตรหนึ่งกับสูตรอัญชันนะ แล้วมีภาพผมยืนหัวทองอยู่เลย ผมก็คิดเออมึงก็เทสูตรอัญชันให้กูซะหน่อยวะกูจะได้มีผมกลับมาสีดำหล่อๆไม่เท ไม่มีแล้วทนายแก้วนี่ หัวล้านก็เทอยู่นั่นน่ะนะยาวโอ้โหผมยาวออกไปซะพันถึงตะตุ่มเลย นะ ไม่มีเลยนะโอ้โหนี่ความไม่เป็นลูกรักอะนะพูดบทพูดไม่มีไม่ว่าอัญชันก็ไม่ได้ใช้งงมาก นะครับ เออเอาผมไป เอาผมไปเอาผมไปเอาผมไปฆ่า ยิง ยิงผมมาตัวยืน นะรายการรายการทอล์กรายการพูดไม่ให้พูดสักคำ ไม่ไหว ไม่ไหวโด่งดงเลยครับโด่งดงอันนี้โด่งดงแน่นอนนะครับไม่ไหว นะ ถือว่า ถือว่าผมนี่แบบนะชะตากรรมมันอาภัพนะ นะ ได้ออกได้ออกทั้งทีไม่มีบทพูด โอ้ยเอาผมไปเอาผมไปเชือดเลยเนี่ย นะเอาผมไปเชือด นะครับตัวละครผมชื่ออะไรรู้ไหมเนี่ย นะ เดี๋ยวผมถาม เอฟ ซี เนี่ยตัวละครผมชื่ออะไรเนี่ยดูดิ ดูให้คุณหนุ่มเขาฟังหน่อยคุณหนุ่มเขารู้หน่อยว่าว่าว่าผมก็ ของแท้นะครับมี เอฟ ซี ดูอยู่ F เอฟ ซี บอกที่ตัวละครผมชื่ออะไร อ่าดูเห็นไหม นะ เออ เอางี้เดี๋ยวตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะสอบกำลังสอบเพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังประสานไปที่แม่นะของฝั่ง แม่เรียบร้อยไหมโนไม่เรียบร้อยไหม ให้กินถามว่าแม่เรียบร้อยไหม แม่แม่เขาพร้อมไหมถ้าพร้อมเดี๋ยวพี่จะไปหาเลย นะเออเห็นไหมมีแต่คนรู้ผมตัวละครผมชื่อเก่งพลังช้าง รับไหม อ๋อไม่รับสาย โอเค นะครับก็ฝากบอกแม่แล้วกันนะครับแม่ผมรบกวนนะครับถ้าแม่ดูอยู่เนี่ยก็ วันนี้ นะมาก็ถือว่าเป็นการช่วยห้ามปรามกันนะครับนะถ้าส่วนลูกชายของแม่เนี่ย นะวันนี้เขาผิดพลาดไปแล้วนะครับแม่อยากจะ แก้ช่วยกันแก้ไขก็ติดต่อคุยกันนะครับนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของการสอบเนี่ยเมื่อกี้ตำรวจเนี่ยประเมินในส่วนของข้อหาเนี่ยนะผมว่าถ้าแข็งนะดื้อนะผมว่าจุกนะ ถ้าแข็งดื้อเนี่ยจุกนะครับ ก็เดี๋ยวชวนนิดนึงนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาผมนะครับน้องเนี่ยเขาหัวบุบออกไปครึ่งหนึ่งซึ่งหัวบุบจากการประสบอุบัติเหตุนะครับตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยตัวน้องเองเนี่ยนะเขา ก็ ไม่มีใครอะนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งทักมาผ่านช่องทางของโซเชียลนะผ่านทางเฟซมาขอคุยกับเขานะก็หลังจากพูดคุยกันแรกๆเขาบอกดีมากก็ได้มีการ แต่งงานกันผูกข้อไม้ข้อมือกันหลังจากที่แต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วเนี่ยนะก็ผู้ชายเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปผู้หญิงบอกว่าดื่มเบียร์วันละลังอ่ะโอ้โหเดี๋ยวมันเหลือท้องตรงไหนให้ใส่ว่ากินวันละลัง มันเยอะมากเลยนะ นะครับกินเบียร์วันละลังนะพอกินเสร็จแล้วก็เพ้อคิดว่าเขาไปมีคนอื่นนะซึ่งจริงๆเขาก็บอกว่าเขาไม่มีนะครับหลังจากที่ ตัวของผู้หญิงเนี่ยเขายืนยันว่าไม่มีแต่ผู้ชายไม่เชื่อผู้ชายก็ลงไม้ลงมือกับเขาน่วมนะอัดเนี่ยแขนนี่ช้ำไปหมดครับแล้วก็ที่มันหนักที่เขารู้สึกทนไม่ได้คือ เอาเท้าเนี่ยอัดเข้าไปตรง กลางหว่างขาตรงจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงอะ โอ้โหจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะครับก็ทำให้ เอ่อน้องเขาแบบบวมหนักมากจนเหมือนเกือบมันจะแตกอะนะ นะแล้วก็ตัวของ ตัวของผู้ชายอะนะก็กระชากสร้อยเขาออกไปด้วยสองบาทนะครับนะคือใช้กำลังกระชากอะหลังจากนั้นนะครับนะก็คิดว่าผู้ชายผู้ผู้หญิงเขาไม่ไหวหลังจากนั้นก็คือขอเลิกนะกับผู้ชาย คิดว่าจะจบแต่ไม่จบครับผู้ชายไม่ยอมจบตามลาวีที่บ้าน ตามลาวีเนี่ยถึงขั้นเอาขวดมาปา นะเอาขวดมาปาหลายขวดเอาบึ้มมาปา นะกลางค่ำกลางคืนคือเขาอยู่กันแบบหวาดกลัวนะผู้ชายบอกให้มึงเอาสินสอดมาคืนเขาอีกเอาผู้หญิงบอกเอาก็มึงเอาสร้อยกูไปยังจะให้กูต้องคืนสินสอดมึงอีกเหรอ เออมันเกินไปผมถามทุกคนนิดนึงขอขั้นหน่อย เวลาคิดว่าคบกันเนี่ย ผู้ชายเนี่ยให้สินสอดผู้หญิงแล้วเนี่ยคิดว่าการทวงสินสอดคืนเนี่ย มันมันมันแฟร์ไหมเอาคำนี้ดีกว่าใช้ว่ามันแฟร์ไหม นะ เอาเป็นว่าเขาทำกันดีกว่าไหมทวงสินสอดคืนนี่เขาทำกันไหม เอานี้ดีกว่า นะ โหคุณรั่วเนวดายนี่แบบ นี่ขึ้นชื่อฮีโร่เลยเนี่ย นี่ของ TikTok รั่วคุณรั่วเนวดายเนี่ย เฮ้ยขึ้นฮีโร่เลยเนี่ย คุณสุดยอดจริงนะสมัครสมาชิกของของจริงขอบคุณที่สนับสนุนกันจอมพลังนะครับคุณรั่วเนวดายโหกดสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยขอบคุณครับ นะสนับสนุนเขาไม่ทำกันนะครับเขาไม่ทำกันซึ่งผมงงเลยว่าเฮ้ยวันที่คุณรักกับเขาคุณมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขาคุณไปนู่นไปนี่เขา คุณเอาสินสอดให้เขาคุณอยู่ดีคุณมาทวงสินสอดคืนเพื่ออะไร เพื่ออะไร มาทวงสินสอดคืนผู้หญิงก็บอกอ้าว งั้นกูขอทวงอันนี้บ้างทองกูอยู่ไหนเอาทองกูคืนมานะ ทองสองบาทไม่คืน บอกว่าอ๋อคืนแต่มึงอะไปเอาตรงบ่อกูอะไว้ตรงบ่อปลา เอ้าแต่เวลามึงจะเอาสินสอดคืนให้เขาโอน แล้ว แล้วผมเห็นแชทจังมากแบบถ้าไม่คืนเงินเดี๋ยวจะเอาคนแบบมาโซมมั่งถ้าไม่คืนเงินเดี๋ยวจะ อ่าปล่อยคลิปแบล็กเมลบ้าง ปล่อยคลิปแบล็กเมลคืออะไรระหว่างที่คบกันผู้ชายแอบตั้งกล้องแอบถ่ายผู้หญิงไว้ แล้วผู้หญิงไม่รู้ตัวแอบถ่ายผู้หญิงไว้แล้วก็ส่งคลิปมาเยาะเย้ยผู้หญิงด้วย โอ้โหแล้วเนี่ยถือผมถามว่าอย่างเงี้ยเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์ไหม ถ้าผู้หญิงเขาไม่คืนเงินคุณคุณจะปล่อยคลิปปล่อยนู่นปล่อยนี่ คือมันเกินไปแล้วเว้ยนี่คือคุณทำเกินกว่าคนรักกันไปแล้ว นี่มันไม่ถือว่ามันเป็นคนรักกันแล้วเว้ยถ้าคุณทำแบบนี้ นะแล้วคุณบุกไปบ้านเขา เอาบึ้มไปปาบ้างเอาขวดไปปาบ้าง นะครับนะวันนี้ ทางท่านผู้กำกับลั่นแล้วว่าวันนี้ได้ตัวแน่นอนนะเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับจากเป็นฝ่ายล่าจะต้องเป็นฝ่ายถูกล่าเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นะตอนนี้กำลังให้ติดต่อทางแม่อยู่ นะครับ กิจเรียบร้อยไหม อ๋อเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน่าจะโทรกลับแล้วมั้ง นะ แต่ผมขอชื่นชมนะส่วนตัวขอชื่นชมทางท่านผู้กำกับนะสภ.อยุธยาขอชื่นชมทางท่านอดีตผู้การแล้วก็ท่านผู้การใหม่พอทุกคนรับรู้เรื่องเนี่ยเขาก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ นะ ดำเนินการอย่างเต็มที่เลยครับเราไม่ได้มา ว่าตำรวจทำช้าทำนู่นทำนี่นะเรามาเสริมอะไร support ได้ก็เดี๋ยว support ช่วยกัน นะ ได้เลยจ้ะเซลฟี่เลยมาได้เลยจ้ะ อ่า
อะไร
โอ้ย
เรือเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเพื่อนต่อ
จ้ามาเลยจ้า จ้า จ้าขอบคุณจ้าสู้ๆนะเหนื่อยหน่อยนะจ้าจ้า
แม่เป็นคนไม่ค่อยรับสาย
ฮะ
แม่เป็นคนไม่ค่อยรับสายครับ
อ๋อแม่เป็นคนไม่ค่อยรับสาย อ๋ออย่างนี้เดี๋ยว อ๋อถ่ายรูปเหรอจ๊ะอ๋อครับครับมาเลยครับ
อยากเห็นตัวจริงว่าหล่ออะค่ะติดตามตลอดเลยค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า จ้า
ขอกอดได้ไหมคะ
จ้า
อืม
คุณการเหนื่อยไหมคะ
ไหวจ้า
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะเหมือนกันนะครับสู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ แข็งแรงนะคะ
จ้า
โหช่วยตลอด
<laughs> จ้าลุยเต็มที่เลยขอบคุณมากเลยจ้าขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะ
การน่ารักมากเลย
จ้า
กันน่ารักมากเลย
อยากให้มีคนอย่างคุณการเป็นร้อยๆคนเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะโอ้ฟังให้ดีใจจังเลย มาเลยจ้า
คุณการสู้ๆนะคะ
จ้า
ได้ยัง
จ้าขอบคุณนะครับสู้ๆนะครับขอบคุณนะ จ้า จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับจ้าขอบคุณที่รักกันนะจ๊ะ
สี่สี่
โอ้มาให้กำลังใจเลยน่ารักมาก
ตามมาจากไลฟ์สดเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณที่มาหานะ น่ารักมากเลย <laughs> จ้าสวัสดีครับมาเลยครับ
การตัวจริงหล่อจังเลยอ่ะ หนูว่าภรรยาน่ารักอ่ะ
จ้าขอบคุณนะขอบคุณนะจ้าขอบคุณนะจ้ากล้องมันทำร้ายผมนะ
ถ้าเกิดว่าจะงม ทองหรืออะไรอ่ะ บอกกู้ภัยได้
อ๋ออะไรงมทองเหรอ อ๋อเขาบอกทองงมทองใช่ไหมกู้ภัยมีช่วยงมทองด้วยนะน่ารักนะกิดกิดนะฮะแท็กไว้ อ่านี้ขอกู้ภัยประสานมา บอกอ๋อเดี๋ยวช่วยงมทองใช่ไหม ถ้าคุยอย่างจริงนะแต่ถ้างมไปแล้วไม่เจอนะ ถ้างมไปลงไปงมแล้วไม่เจอนะ
มันอ้างว่าขับขับรถเมา เมาแล้วไปถอยรถตกคูน้ำครับ
เรารถอยู่ไหนอะ
แต่ผู้แต่ตกจริงครับ แล้วมันก็บอกว่าทองเนี่ยตกไปในน้ำตกมาใน
ตกไปในน้ำ มันได้เหรอสุดท้ายมันก็ต้องคืนอยู่ดีป่าวะ
เออก็คือก็
ก็มึงเอาไปอ่ะมันจะตกคูน้ำหรือมันจะหายไปไหนมันจะขึ้นไปบนอากาศก็ต้องคืน
บอกให้ผู้หญิง ออกบ้านมาหาคนเดียวห้ามไม่ให้ใครมาด้วย
ฮะ พูดว่าอะไรนะ
บอกให้ผู้หญิงออกบ้านมาหาคนเดียวมางมเองห้ามไม่ให้ใครมาด้วย
บอกให้ผู้หญิงมางมเอง
ห้ามไม่ให้ใครมาด้วย
ห้ามให้ใครมาด้วย
ใช่ครับ
เออ ชอบอะไรอย่างเงี้ยกินถามที่บ่อไหนเออบ่อไหนเดี๋ยวไปด้วย เออแล้วถ้างมแล้วไม่เจอนะ มึง ฮะ ต้องดับกล้องแล้วล่ะงั้นน่ะ ฮะ โอเค มาผม จ้า
ขออนุญาตนะครับ เอาตรงๆดิ
ทำนำหน้านางสาว
จ้า
มือเสียวจังเลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมถามถามทุกคนหน่อยนะถ้าสมมุติเนี่ยมันเอามันกระชากสร้อยเขาไปแล้วมันบอกว่าเนี่ยก็กูขับรถไปแล้วมันไปตกอยู่ตรงน้ำ ผู้หญิงแล้วมันเป็นเหตุผลอะไรอ่ะมึงต้องคืนเขาไหมทุกคนคิดว่ามันต้องคืนเขาไหม ถามหน่อย มันต้องคืนเขาไหม ฮะ เอาถ่ายรูปเหรอจ้ามาเลยจ้า มาเลยจ้าอุ้ยไม่กล้าอุ้มเดี๋ยวทำตกเดี๋ยวทำตกไม่เอาไม่เอามือไม่พี่ขอโทษพี่ขอโทษโอ้ยโอ้โหพี่ตกใจเลยอยู่ดิเดี๋ยวมาด้วยกันแท้ๆยกให้พี่ซะแล้ว
เด็กกำลังขาดพ่อด้วยนะ
โอ้เด็กกำลังขาดพ่อเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วไอ้พูดเป็นในแล้วเว้ยเด็กกำลังขาดพ่ออยู่ดียกมาเอาแล้วเออแม่ มาอยุธยาจะได้ลูกกลับบ้านแล้วกู <laughs> เออ นะครับ มันมันไม่เกี่ยวมันเอาของเข้าไปก็ต้องคืนอย่ามาอ้างแบบไอ้ ทองไปตกน้ำแม่เราต้องมีเงื่อนไขไปหาด้วยตัวเองด้วยนะโหมึงทำ mission ให้เขามากเลยอะนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมหลังบ้านแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปโผล่อีกที่หนึ่งนะเป็น ขอเป็นความลับไว้นิดนึงเดี๋ยวทุกคนไปเจออีกไลฟ์เนี่ยดีแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ นะขอแป๊บนึง นะนิดเดียวนะทุกคนกดติดตามไว้เอาให้กดติดตามก่อนเร็วๆเดี๋ยวผมจะดับไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมขึ้นใหม่เดี๋ยวจะไปโผล่อีกที่หนึ่งแบบ แบบเซอร์ไพรส์อ่ะ นะ โอเคโอเคนะโอเค โอเคไหม โอเคไหม เอาเร็วเร็วใครกดติดตามแล้วบ้างเอาเร็วเร็วเร็วให้เวลากดติดตามก่อนเร็ว โอเคนะเอางี้ก่อนก่อนไปก่อนไป ผมฝากงี้ ถือว่าผมฝากข้อความนี้ไปถึงตัวผู้ชายก็แล้วกันฝากทุกคนช่วยกันกดแชร์ออกไปนะว่าตอนนี้นะครับนะถ้าดูอยู่นะฝากข้อความนี้ส่งแชร์ไปถึงผู้ชายนะถ้าคุณดูอยู่ คุณรู้ไว้เลยนะครับว่าวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อวานที่คุณบุกไปบ้านเขา นะถ้าคุณยังไม่เลิกห้าวนะ เต็มที่เลยเหนื่อยแน่นอน นะทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปแล้วถ้าอยากจะรู้สึกว่าโอเคผมผมยอมแล้วผมมอบแล้วนะผม ผมอยากปรับปรุงตัวแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วติดต่อมาหาผมได้ นะผมผมก็ไม่รู้จะติดต่อไปหาคุณยังไงนะคุณติดต่อมาหาผมได้ทักมาในเพจได้นะเดี๋ยวมานั่งคุยกันได้แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ไม่ยอมอยากลองไปดูเคสเก่าๆไปดูโปรไฟล์ผมก่อน นะไปดูโปรไฟล์เก่าๆผมก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็ได้ นะแต่ตอนนี้ตำรวจลงไปแล้วนะอ่ะทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปนะให้เนี่ยให้ทางฝั่งผู้ชายได้เห็น โอเคนะจ๊ะ ประมาณนี้นะบ๊ายบาย